ครับ สวัสดีครับ ผมเจ้าเสือใหญ่ชอชนะกายุทธาครับ
อ่ะไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมไม่ได้แดงครับ
อยู่ที่
อยู่ที่หนองคายครับ
อยู่หนองคายเลยเหรอแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมละมั่ง
ใช่ครับ มีจตุคามเพชรศรีนินครับ
ก็เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายด้วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
52 โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอล้านวิว
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
เขาก็มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ ต่อยตามสไตล์ไปครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยคุยดีเอา
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่หนองคายครับ
อ๋อนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะลงมา
ชนะวันนี้มากรุงเทพเคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ครับผม เคยแล้วครับ
อ๋อไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ไม่ครับ
วันนี้ต่อยเวท107เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับผม ขาดไป
เมื่อเช้ามาวิ่งป่ะมาเกินเท่าไหร่เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
วิ่งครับ เคยไป2 ขีดนะครับ
วันนี้ก็วิ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะจากกรุงเทพกลับบ้านนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลครับไฟนี้
4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวหนองคายครับ ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยเอานี่ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบครับ ขอบครับ
ครับผม